นี่คือกล้วยทิพรสเทพรสพาโลหรือเล็บช้างกุดนะทุกคน ก็ออกมาแล้วเป็นกล้วยไร้ปลีนะลูกใหญ่ ที่เราเคยถ่ายผลสุกให้แล้ว อันนี้เป็นอ่า ออกผลชุดใหม่ ต้นใหม่ ประมาณนี้ ตัวนี้ตอนนี้คือหน่อก็มีพร้อมส่งใครรออยู่ก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาทุกคน หน่อละสองร้อยเก้าสิบรวมส่ง หรือถ้ามีในถ้าเป็นชุดหกสายพันธุ์จะเป็นชุดลดราคานะ ถ้าเพื่อน สนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เด้อ นี่เห็นไหมไม่มีปลีนะสังเกตนะ ตรงยอดเห็นไหมเป็นแทงช่อขึ้นมาเป็นลูกขึ้นมาเลย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เท่าแขนเลย ถ้าใครแบบใครที่ยังไม่เห็นลูกสุกก็สอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวจะ เอาภาพให้ดูว่าใหญ่สุดเท่าไหร่นะแต่นี่คือ ขยายให้ดูนี่คือว่าไม่มีปลีแล้วต้นสูงมาก ต้นสูงมากเราเอื้อมไม่ถึงก็เลยเอามือเทียบให้ดูไม่ได้ เห็นไหมตรงยอดไม่มีปลีออกมาเลยนะ เออลูกใหญ่มาก นี่คือกล้วยทิพรสเทพรสพาโลหรือเล็บช้างกุดนะทุกคนนะ